สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ผมพบกับพี่บิ๊กคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกสูตร น้ำลิ้นจี่โซดาซ่าไว้ให้กินกันนะครับผม สูตรนี้ซ่าแล้วก็สดชื่นมากเลยครับทุกคน เรามาดูวัตถุดิบที่พี่ใช้กันเลยครับ มีน้องลิ้นจี่ครับผมวันนี้พี่ใช้ หกสิบ มิลลิลิตร นะครับของติ่งฟงนะครับผม น้องลิ้นจี่ของเรานะครับ แล้วก็จะมีพี่โซดานะครับ ใช้โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็จะมีแก้วนะครับ ยี่สิบสอง ออนซ์กับน้ำแข็งเต็มแก้วนะครับ อันนี้พี่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆหาแก้วตวงนะครับผมมาตวงน้ำลิ้นจี่ของเราให้ได้ หกสิบ มิลลิลิตร เราก็กะกะได้เลยนะครับผมมันก็จะเลย ห้าสิบ มานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ใส่พี่โซดาของเราลงไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ มิลลิลิตร นะครับผมเราก็กะกะได้เลยครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับทุกคน เมื่อเข้ากันแล้วนะครับ ก็นำมาเทใส่แก้วได้เลยนะครับผม พี่แนะนำให้ใส่น้ำแข็งพูนๆกว่านี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้แก้วนี้นะครับ พี่ซื้อมาจากเซเว่นก็ใส่พูนไม่ได้นะครับทุกคน เขาก็จะเต็มแก้วพอดีนะครับผม ก็บีบๆนิดนึงครับ อ่า ก็จะได้แล้วนะครับผมน้ำลิ้นจี่โซดาซ่าของเรานะครับ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดไว้เลยครับทุกคน นำหลอดมาเสียบพร้อมที่จะดื่มรับประทานในบรรยากาศร้อนๆแบบนี้แล้วนะครับผม คืออยากจะบอกว่าสูตรนี้ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนะครับผม คือกินแป๊บเดียวหมดนะครับทุกคนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ เป็นไงครับทุกคนง่ายไหมครับ สูตรนี้ลองเอาไปทำตามได้เลยนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปที่พี่บิ๊กทำนะครับ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับผม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่พี่บิ๊กอัพลงนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ นำสูตรนี้ไปทำได้เลย รับประกันซ่าสดชื่นอร่อยมากเลยครับผม